สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำผิวสีขาวชมพูและผิวสีขาวเหลืองนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะสอนทำผิวขาวชมพูก่อนนะคะทุกคน ให้เรามากดที่เมนูซ้ายบนนะคะ และกด Chara Edit ให้เราเลื่อนมานะ อันนี้เราเลื่อนไปก่อนแล้ว กดมาที่ Color ในระหว่างนี้ก็จะมีสีหลายสีเลย มีขาวซีด ผิวเหลือง ผิวแทนต่างๆ แต่ขาวชมพูของเรานะคะ ก็เลื่อนไปด้านบนสุด สีนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราก็จะกดสีอื่นให้ดูก่อนนะคะทุกคน แต่เราจะเอาสีขาวชมพูก่อน เลื่อนขึ้นมาแถบสีอย่างนี้ให้เราปรับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เริ่มจากสีผม สีแดงแล้วก็สีตาก็คงไม่ต้องปรับ สีเสื้อสีชุดต่างๆนะคะ ปรับให้เป็นเหมือนเดิม นี่ก็คือขาวชมพูนะ แต่ในนี้ก็อาจจะมองเป็นแบบขาวซีดนะคะทุกคน จะเหมือนหลอดไฟนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสีผิวแรก ใครที่อยากจะทำผิวดำผิวแทนหรืออะไรก็ได้นะคะ ต่อมาขาวเหลืองก็เป็นถัดมาจากข้างล่างขาวชมพูเลยนะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสีผมสีอะไรอย่างนี้ให้เหมือนเดิมนะคะทุกคน แบบก็สวยนะคะทุกคนประมาณนี้เลย ก็จะเป็นผิวสองสีที่เราได้นำมาสอนในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นผิวสีขาวชมพูและขาวเหลืองนะคะ หรือใครที่แบบอยากจะทำสีอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นจะมีสีดำสีแทนสีเหลืองแบบผิวบางคนก็แบบไม่ชอบขาวเหลืองไม่ชอบผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้เป็นแทนเป็นดำเอาไปเล่นละครเงาะป่าในเกมอะไรอย่างงี้ก็สามารถนำวิธีของแป้งเนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน ใครที่อยากไปใช้ก็ทำตามแป้งในคลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย